ไป ไป เป็นลัมปีครับพี่น้อง อายุเพิ่นจักเดือนนี่แม่
มันเกิด
ได้จักเดือนเลย ได้จักเดือนเลยนี่
เกิดเมษา
4-5 เดือน
เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา
5-6 เดือน
6 เดือน
ครับ
5 เดือนครึ่ง
ตัวที่เป็นสะดืออักเสบว่าหั่นน่ะ บางหนึ่งนะ ค่ะ ปัญหาเกิดงัวน้อยเนี่ย การดูแลสุขาภิบาลคลอดมากอะ เฮาบางตัวก็สะดืออักเสบ มีปัญหา
จ้ะ
ต่อมาก็มีเรื่องโรคนี่แหละครับ บางโตนี่ลัมปีสกินนี่อาทิตย์หนึ่งก็เป็นได้แม่ ครับ เป็นลัมปี
อันลูกแรกมันนั่น
แม่น มันจะเป็น
เพิ่งได้บ่ทันได้ถึงเดือน
นั่นแหละครับ บางตัวอาทิตย์หนึ่งก็เป็นลัมปีนะครับ
ตายเลย
นั่นแหละมันติดเชื้อครับ ตายเกิดจากเพิ่นบ่ได้กินนม เพิ่นจะมีไข้ เพิ่นจะอักเสบ เกิดอาการอักเสบ เป็นฝีเนาะ
จ้ะ
กะเมื่อยเป็นไข้ แล้วก็บ่กินนม
ยังบ่ทันได้ถึงเดือน
บ่กินนมก็บ่รอดแล้ว คันบ่กินนมนะครับ ถ้างัวน้อยได้กินนมนี่ โอกาสรอดสูงครับ ถ้าตัวใดเป็น เกี่ยวพอ เข้ามุมนะครับ ถ้าตัวใดเป็นลัมปีแล้วบ่ได้กินนมนะครับ เกี่ยวดีดพอ
มาลูกมา มา
นี่เห็นบ่ตุ่มเพิ่น
ฉีดยาก่อนลูก ฉีดยาก่อนนี่ล่ะ
ถ้าตัวใดเป็นลัมปีแล้วกินนมบ่ได้นะ ตัวนั้นโอกาสรอดนี่น้อยมาก
แต่ว่าเพิ่นนี่กินนมอยู่แม่นบ่เฮ้ย
อันนี้เพิ่นแข็งแรงอยู่ครับ แต่สำคัญเพิ่นเนี่ยอาการรอยโรคนี่เป็นตุ่มเป็นฝีเลยนี่
มันหากะมาเป็นสองมื้อนี่
สามมื้อ สี่มื้อนี่ล่ะ
เป็นตุ่มนี่
เริ่ม
นี่คืออาการเด่นๆ ของลัมปีสกินนะครับ เป็นตุ่ม แล้วก็จะบวมนี่เนี่ย บวมนี่
จ้า แม่น
นี่บวม บวม บวม
นี่เห็นคัก
บวมเพราะว่าเพิ่นเกิดอาการอักเสบครับ
เดี๋ยวไปเอาไม้มาอันนี้
เกิดอาการอักเสบแล้วก็
เอาไม้
บวมแล้วก็ไหลมานี่แหละครับ เป็นซุ่ม
เดี๋ยวอักเสบ เดี๋ยวนี่บายก็บ่ได้
น้ำเหลืองครับ แต่ซุ่มเป็นฝีเนี่ย เป็นฝีนี่ทั่วเลยนี่แม่ เลี้ยวเบิ่งนี่ เป็นทั่วเลยนี่ ลูบเบิ่งนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยนี่ ครับ งัวแดงมากๆ ได้กับลัมปีจักเป็นหยัง
บายนะเด้อลูกเด้อ
หนังหนาๆ
แม่แพงอยู่เด้นี่
ครับ สาเหตุเด้อแม่
อย่าเฮ็ดแฮงเด้อ ลูกข่อยเจ็บ
สาเหตุนี่เกิดจากตอนแม่เพิ่นท้องนะ เฮาบ่ได้เฮ็ดวัคซีน
แม่นอยู่
พอบ่ได้เฮ็ดวัคซีนแล้วคลอดมานี่ เพิ่นก็ได้รับเชื้อจากพาหะนำโรค ซุมแมลงดูดเลือดต่างๆ ตามธรรมชาตินี่ มาเกาะกินครับ
แต่ว่าคอกก็คือจังสะอาดอยู่ว่าซั่นดอก
มาเกาะกิน มันก็ปล่อยเชื้อเข้า พอปล่อยเชื้อเข้า เฮาบ่มีภูมิ มันก็เป็นนี่แหละครับ แต่ถ้าเฮาได้รับวัคซีนมีภูมิแล้วก็
ถ้าแม่เพิ่น
โอกาสจะเป็น
ฉีดวัคซีนได้
ได้ครับ ได้ครับ ส่วนมากที่บ้านเฮาบ่ฉีดหรอกครับ
อ๋อ
ส่วนมากมันก็เลยคลอดมาก็เป็นแบบนี้แหละครับ นี่
คันซั่น
นี่แหละ นี่แหละคือสาเหตุ แต่วัคซีนนี่
ฮะ
วัคซีนนี่อยู่นำอาสาเด้อครับเด้อ อาสา แต่ว่าตอนนี้ของหนองแวงเฮาบ่ทันได้มาส่งอยู่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งผู้ซอยทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศเด้อครับ อาสาเพิ่นมาฉีดให้เด้อ แจ้งให้เพิ่นครับ นี่แหละคือสาเหตุ แต่ถ้าเป็นแล้วเฮาก็บ่ฉีดวัคซีนครับ ฉีดวัคซีนในกับสัตว์ที่ปกติ นี่คือสัตว์ปกติ นี่คือฉีดวัคซีน คือป้องกันไว้ ถ้าเป็นแล้วก็เฮาก็เพิ่นเป็นแล้วเนาะ ก็บ่ได้ป้องกันแล้ว ก็มีแต่ดูแลเพิ่นตามอาการไปได้แบบนี้แหละครับ
ตัวนี้นั่นฉีดวัคซีนอยู่
โอเค โอเค
นำแม่
ครับ
ตอนมันท้อง แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ฉีด ตัวเอื้อยมันฉีด
สาเหตุหลักๆ ก็คือบ่รับวัคซีนแหละ บ่มีภูมิ
ตัวนี้ได้ฉีดวัคซีนอยู่
แล้วก็ได้รับเชื้อจากเนี่ยพาหะนำโรคเนี่ยครับ เฮาก็เป็นแล้วล่ะครับ นี่แหละคือสาเหตุหลักๆ โอเค
เขาจะมา